สวัสดีครับ เราเคยสงสัยไหมครับว่าถังบำบัดน้ำเสียนะครับที่อยู่ตามท้องตลาดทั่วไปหรือที่เราเห็นเนี่ยระหว่างถังบำบัดน้ำเสียเติมอากาศและถังบำบัดน้ำเสียไม่เติมอากาศเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็มีคำถามเข้ามานะครับว่าวันนี้ลูกค้าจะเลือกซื้อนะครับถังบำบัดน้ำเสียชนิดเติมอากาศหรือแบบไม่เติมอากาศดีนะครับวันนี้ผมจะมาชี้เห็นข้อแตกต่างเบื้องต้นนะครับมาดูเรื่องถังบำบัดน้ำเสียชนิดเติมอากาศก่อนครับถังบำบัดน้ำเสียชนิดเติมอากาศเนี่ย เราจะมีเครื่องเติมอากาศอยู่ภายในถังนะครับโดยที่ระบบบำบัดน้ำเสียชนิดเติมอากาศเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ที่ใช้อากาศนะครับในการบำบัดน้ำเสียซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับเราสามารถย่อยสลายสารอินทรีย์หรือว่าสิ่งสกปรกนะครับที่เข้ามาในถังเนี่ยมันทำได้ดีกว่านะครับมันทำได้ที่ BOD อยู่ที่ 20 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับมันต่ำกว่า 20 มิลลิกรัมต่อลิตรคือมันทำได้ดีกว่าถังบำบัดน้ำเสียที่ไม่มีเครื่องเติมอากาศหรือถังบำบัดน้ำเสียที่ไร้อากาศนั่นเองนะครับซึ่งแต่ค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาถังบำบัดน้ำเสียที่เติมอากาศเนี่ยจะมีสูงกว่านะครับคุณภาพมันจะดีกว่าก็จริงแต่มันตามมาด้วยค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาที่แพงกว่าแน่นอนนะครับผม แล้วฝั่งของถังบำบัดน้ำเสียที่ไม่เติมอากาศนะครับถังบำบัดน้ำเสียที่ไม่เติมอากาศเนี่ยเป็นถังบำบัดน้ำเสียที่ไม่มีเครื่องเติมอากาศเลยนะครับเป็นถังบำบัดน้ำเสียที่จะแบ่งออกเป็น2ระบบนะครับจะมีระบบเกลอะนะครับกับระบบกรองนะครับไร้อากาศซึ่งภายในถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่ไม่เติมอากาศนะครับจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศเนี่ยอยู่ภายในนะครับทำหน้าที่ย่อยสลายสารอินทรีย์หรือว่าทำหน้าที่ย่อยสิ่งสกปรกนะครับที่อยู่ในถังบำบัดนั่นเองแต่ว่าการย่อยสลายของจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ย BOD ค่าน้ำที่ออกมานะครับค่าความสกปรกที่ออกมาจะอยู่ที่ประมาณ 90 มิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งมันจะสูงกว่าถังบำบัดน้ำเสียที่เติมอากาศแน่นอนนะครับ สูงกว่าแต่ทีเนี้ยในแง่ของความคุ้มทุนนะครับสมมติว่าบ้านเรานะครับบ้านเราหรือว่าโครงการของเราไม่มีขนาดใหญ่มากนะครับมีขนาดเล็กนะครับผมเราก็ส่วนใหญ่กฎหมายไม่ได้บังคับนะครับเราก็เลือกใช้ถังบำบัดน้ำเสียที่ไร้อากาศเพราะว่าจะประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายถูกกว่านะครับการบำรุงรักษาน้อยกว่านั่นเองนะครับส่วนโครงการที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นโรงแรมขนาด 80 ห้องขึ้นไปหรือว่า 100 ห้องขึ้นไปอันนี้กฎหมายต้องบังคับให้ใช้ระบบบำบัดน้ำเสียที่เติมอากาศนะครับอันนี้เราต้องใช้รุ่นที่มีเครื่องเติมอากาศอยู่ข้างในนะครับเพราะว่าควบคุมคุณภาพน้ำเสียที่ออกมาจากระบบมันจะได้มาตรฐานกว่านะครับรุ่นไม่เติมอากาศแต่ราคาก็จะแพงกว่าถามว่า เราจะเลือกใช้รุ่นไหนดีอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ว่าโครงการของเราหรือขนาดบ้านของเรานะครับหรือว่าความต้องการของเราอยากได้น้ำคุณภาพที่ดีขนาดไหนเราก็สามารถเลือกซื้อรุ่นที่ตามความต้องการของเราได้เลยครับผมสวัสดีครับ